วันนี้ผมก็มา ทำรถเช่นเคยนะครับ แล้วก็เป็นเอ่อ คลิกร้อยยี่สิบห้านะครับผมคลิกร้อยยี่สิบห้ามาใส่ดิสนะครับ แล้วก็มาเชื่อมงานนะครับผม นี่เป็นปั๊ม อันนี้เป็นงานของเดิมที่ยึดน็อตนะครับ แล้วก็มาแก้งานใหม่นะครับผม แล้วก็ ขา โซนิกนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตัดก็ตัดประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจาะรูอยู่ ตำแหน่งที่สูงหน่อยนะครับ ก็อยู่นะ แบบประมาณนี้นะครับ ขาขาโซนิกก็ ตัดตัดออกนะครับที่มันใหญ่ๆยาวๆแล้วก็ตัด ตัดออกแล้วก็ทำเกลียวอยู่ช่วงนี้นะครับ ช่วงบนนี้นะครับผม ปั๊มโซนิกนะครับ อันนี้ทำทำมาแล้วแต่ว่าเราทำเป็นงานยึดยึดน็อตนะครับผมทีนี้เราก็มา ที่เขาต้องการมาแก้ไขแบบว่าเอาเป็นงานเชื่อมเชื่อมอลูมิเนียมนะครับ เชื่อมอาร์กอนนะครับผม ก็เลย ได้เดินทางมา จัดทำให้นะครับ นี่อยู่ตรงนั้นเอกชัยจง ประมาณสักประมาณ อ่า มันยังใกล้ๆเย็นแล้วมาเกือบเกือบสี่โมงนะครับบ่ายสามโมงกว่านะครับ แอบรับเชื่อมอาร์กอน ทุกชนิดนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยติดตามต่อไปนะครับ นี้นะครับผมก็จะ ถ่ายให้ดูตรงริมถนนเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้งานเป็นงานเอามาเชื่อมแก้ขาใหม่นะครับ ขาเก่ามันเป็นงานยึดน็อตนะครับผม ครับผม อันนี้ยังไม่ได้ขัดเลยนะครับ ไม่ได้ขัดเจ้าเจ้าของว่าไม่ต้องขัดนะครับผมก็เลยไม่ได้ขัดอะไร เขาต้องการแค่เชื่อมขาให้เขาแค่นั้นเองนะครับ ครับด้านบนก็ประมาณนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ปั๊มโซนิกนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนจานใหม่นะครับ จานเดิมมันสึกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ มาเชื่อมขาใหม่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ สายนี้ก็เป็นของโมลินนะครับ ยังไม่ได้งอออกเลยนะครับ เดี๋ยวต้องให้เจ้าตัวเขางอออกเองนะครับ นี่ตัวนี้เป็นคลิกร้อยยี่สิบห้าตัว ตัว ตัวนี้นะครับ นี่รีวิวอยู่ริมถนนเลยนะครับ อยู่ริมถนนเอกชัยนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับ ช่วงลองนะครับ ผมก็เลยขี่มาจอดริมถนนแล้วก็ ลองให้ดูนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ปั๊มโซนิกนะครับผมปั๊มหลังโซนิกนะครับแต่ว่าปั๊มนี้ไม่ค่อยได้เอามาทำนะครับอันนี้เป็นของลูกค้า ต้องการผ้าเบรกใหญ่ๆโตๆนะครับ โอเคครับไปแล้วครับรอบนี้ นะเดี๋ยวมาดูกันต่อที่บ้านนิดนึงนะครับนิดเดียว ส่วนอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับปกติดีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับมาถึงอยู่บ้านแล้วก็หมุนดู นี่เป็นงานเชื่อมไฟฟ้านะครับเชื่อมอาร์กอนนะครับผม เชื่อม รอบนะครับผมเชื่อมได้รอบเลยนะครับ เชื่อมรอบนอกในนะครับผม อันนี้ก็ จะถ่ายทางร้านก็เกรงใจนะครับไม่อยากถ่ายที่ร้านเขานะครับผม ที่เขายุ่งๆอยู่นะครับก็เลยได้ถ่าย ตอนที่เชื่อมงานเสร็จแล้วแต่ว่ารอบนี้ผมไม่ได้ขัดนะเพราะว่าเจ้าของรถบอกว่าไม่ต้องขัดนะครับ นี่ผมก็ร้อยให้นะหาของหาของเก่ามาร้อยให้นะครับ เพราะของเดิมมันมีอยู่แล้วนะครับ เก็บเก็บงานให้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ล้อล้อลื่นดีนะครับ จานก็จาน จานนี้ใส่ใหม่นะครับจานนี้ ผ้าเบรกอันเดิมมันเป็น จานมันเป็นหลุมหมดแล้วนะครับนี่ผมเลยเปลี่ยนจานให้ใหม่ครับ จานผมมีขายนะครับผม จานผมมีขายนะครับ โอเคครับผมไปแล้วครับผม คลิปนี้นะครับไปแล้วไปใกล้ๆ